สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ สายบัวอีกแล้วนะจ้า พามาดูผัก พามาดูดอกไม้ทั่วๆไปนะจ้า ก็พามาอัปเดต พวก ผักพวกอะไรหลังจากฝนตกนะจ๊ะ ก็มีดอกไม้ มีผัก มีพริก อืม ของพอกินนะจ้า พริกก็พอดกเนาะ พริกมีอยู่สามกระถาง ก็พอกิน เพราะว่าก็ไม่กินเผ็ดเยอะ ส่วนมากก็จะกินพริกแห้ง ปลูกไว้ ไม่ได้ขายจ้า ปลูกไว้กินเนาะ ก็ดกจ้า มีเม็ดเยอะเลยเนาะ มีเม็ดเยอะ กินได้ มาดูกล้วยไม้จ้า กล้วยไม้ก็มี มะระก็มี ลูกขจรดอกดอกขจรก็มีจ้า ไหนจ้ารูปหล่อ อืม รูปหล่อจะไปไหนอีกแล้ว ตามอีกแล้ว ตามอีกแล้ว นั่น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  ยอดมะระดอกมะระ ลูกมะระจ้า นี่เป็นมะระขี้นกเนาะ มะระที่เกิดตามธรรมชาติ ลูกจะนิดเดียวเอง แต่ถ้ากินยอดกินใบเอาไปแกงอ่อมแกง ต้มจืดแกงอ่อมก็ได้ อันนั้นคือลูกสลิดดอกขจร ดอกสลิดจ้า รกมาก ช่วงนี้รกเหลือเกิน นาข้าว นาข้าวจ้า มีน้ำแล้ว นาข้าว อันนี้ดอกรักนะจ๊ะ ตะไคร้ หลังจากปลูกไว้ ก็ งาม ตะไคร้นี่ก็ไปตำพริกแกงได้หลายรอบแล้วจ้า <coughs> ไปค่ะ ตะไคร้ แล้วก็มีพุทราสามรสอยู่ตรงนี้ ก็มี ดอกแค ต้นแค พุทราสามรส นี่พุทราสามรสนะจ๊ะ อันนี้ต้นแคจ้า ต้นมะกอ ต้นมะละกอ อันนี้คือแคขาว แคขาวนะจ๊ะ กำลังแตกกิ่งแตก กำลังจะออกดอก อันนี้ก็แคขาวเช่นกันตะไคร้ อันนี้แคแดงจ้า มะละกอที่ปลูกไว้ แค่ แค่คืบเดียวอะ ตอนนี้มัน แค่หัวแล้ว มีชะพลูเนาะ ก็มันก็โตขึ้นเยอะแล้ว ชะพลูมะเขือ อันนี้ก็แค่มะรุม ก็ต้องพยายาม เดี๋ยวหมดหน้าฝนมันก็อาจจะไม่ไม่รอด เพราะว่านี่ก็ออกดอกแล้วจ้า มะละกอออกดอก สองสามต้นแล้ว มีต้นใหญ่ก็มีลูกหลายลูกอยู่สองต้น อันนี้ก็คือต้นเล็ก ออกดอกแล้ว จ้า ฝรั่ง ตรงนี้ก็จะมีฝรั่ง มีข่า มีมะละกอ ก็ต้องพยายาม มีข่าไว้ โขลกพริกแกง ก็จะมีพลูด่างนี่เขาก็ จิ้มจิ้มไว้ ไม่ได้ สนใจอะไรมากมาย เขาก็จะโตของเขาเอง ก็จะมีพลูด่างอยู่สองกก อันนี้พลูด่าง อีก ต้นหนึ่ง มีมะละกอต้นใหญ่ ก็มีลูกพอได้แกงได้กินนะจ้า แกงหมูแกงไก่ ก็แกงส้ม ตำส้มได้หมด ปีนี้ก็มีมะละกอกินเองแล้วนะ มันเบอรี่ก็พอมีพอกินไป เก็บกินไปเรื่อย ไม่ได้เน้นขายนะ เน้นแบบพอเพียง ตามชื่อเลย พอเพียงไป นี่ก็มะละกอกินใบโตไวมากเลย